ตอนขายของเกินมาอวบขาวออร่ามาก พี่ก๊อตแคปทุกวันที่ละครออนนะคะเขาแคป ที่หนูถ่ายอะ มาบูลลี่หนูทุกวันเลย
ไม่ได้บูลลี่
เขามีนะ
ฮะ
เขามีรูปตอนนั้นอยู่นะ
เออ
ที่ยูแคปมา
เออ
ไปเปิดให้พี่ๆดูดีกว่า นี่ ดูเขาแคปมาบูลลี่หนู เขาไปเอามาจากไหนไม่รู้ แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ
อะไร
ชื่ออะไร ลูกอะไร
เออ รู้คนเมือง
ดูอะไร
เออ
ยูถ่ายรูปอะไรเนี่ยดูดิยูถ่ายรูปอะไร
เราสมัยลองกล้องไง เฮ้ยเดี๋ยวขอดูนี่หน่อย อ๋อช่วงนั้นหารถ
คนมันรวยนะ
โอ้แต่ก็ หมดแล้ว
ไม่มันมีอันหนึ่งที่ยูถ่ายเขาตอนเขายืนแล้วมันก็ถ่ายสื่อขึ้นมาแล้วนะ
เออ
น่ากลัวมาก น่ากลัว
เออ
ดูดิเมื่อก่อนก็ผมยาวมากเลยนะดูดิ
เออ
ไม่ไหว
อันนี้อะไร โอ้เป็นแมวเลยอะ
เป็น ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้น
โคตรแย่ นี่ป่ะอันนี้ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันมีไอ้ที่ถ่ายละครอ่ะ
ไม่มีแล้ว
มี นี่ไงยังถ่ายอะไรอยู่เลย <laughs> ทำไมเราฝั่งนี้ไม่ได้อะ
งงเหมือนกัน
ทำไมเขาไม่ได้แต่งหน้าหน้าใสมาไง เกลียดนะอยู่ส่งมา
ไม่มีแล้วทุกคน แล้วก็ไม่ได้สั่งของแล้วนะ หมดละ
แม่ มันลอยหรือเปล่ามันมีดิ วายไซมอนตอนเป็นเด็กน้อย
ยูทุกคนรอดูอยู่นะว่ายูจะสั่งอะไรกินไหมนะเขายังรออยู่นะ
ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้รอแอดมินมาแจ้งนะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้รอ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอแจ้งเวลานะครับผมว่ากี่โมงนะพรุ่งนี้น่าจะมี ส่วนลดในทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อสินค้าอื่นๆนะครับผม ส่วนลิฟต์นะครับรับคนลดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ1แถม1นะครับก็ฝากติดตามด้วยใครที่สนใจลิฟต์เรานะฮะอย่าลืม add ไปนะครับ @gr11 นะครับผมส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัว
มีคนบอกว่าทำคอนเทนต์นั้นหน่อยที่เป็นแต่งหน้าแขกอะ
โอ้โห
หนูไม่เคย